ครับสวัสดีครับ คนริมโขงครับ คนริมโขงมื้อนี้สิพามา ติดตั้งกระชังบกครับ โดยกระชังบกนี่เราสั่งมาจาก Lazada ราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทครับ กระชังเฮาก็สองคูณสามเมตรครับ ไป เสาเฮาก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบครับ ลงดินก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนครับ ก็สิเหลือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ห้าสิบวัตระยะด้วยครับสองเมตร เฮ็ดคนเดียวบ่มีคนจับนำก็สิ ตุกตะกักแบบนี้นะครับ สองเมตรก็สิประมาณนี้ ดินช่วงนี้ก็ขุดง่ายครับฝนตกใหม่ๆบ่แข็งปานใด ถ้าเป็นช่วงยามแล้งโอ้ยดินแบบแข็งครับ ตะปูสามครับ หนึ่งจะตีสิตีขอบประมาณ ยี่สิบเซนครับ ครับก็สิประมาณนี้ ต่อไปก็สิหาแนวล็อกขอบมันไว้ครับบ่ให้ พายางพื้นมันหย่อนลง ล็อกขอบไว้แล้วก็ปุ๊บก็สิตอกลัก คือตอกไม้ แอมข้างเทิงครับดึงผ้าแยงขึ้น ครับอีกนิดเดียวครับก็สิเสร็จแล้ว ครับต่อไปเราสิพับขอบครับพับขอบโดยการเรา เล้ามาแล้ว เอาเสียวตัวใด
แล้วก็
เล้าใหม่มาแล้วครับ ประมาณดิ้ว จาก จากนิ้วหนึ่งครับ เราสิพับขอบแล้วเราสิตอกลงเดี๋ยวเบิ่งตามเลยครับอ่ะ อะไรวะทางนี้ออกก่อนเออ อีกรอบ อืม สิตอกข้างในเลยครับ โอ้ยกล่องสันกล่องสัน ไม้ตัวนี้งอเว้ย ถ้าเราตอกใส่พยางเพียวๆเลยครับยานมันขาดครับมันเวลาใส่น้ำมันสิตึงมันสิขาด เลย ลดแรงตึงผิวมันลง ลดแรงดึงมันลง อ่ะลงอีกบ่นะ
อ๋อ
พันบอลพันบอล ไป
เพื่อนตอนมาเอามาเห็ดบนปลา
ครับพี่น้องก็ เสร็จไปแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองเอาน้ำขังไว้ได้ครับบาดนี้ ก็ถ้าเบิ่งว่า มันสิตึงหมองใดหย่อนหมองใดครับ สิขังน้ำไว้ประมาณ สองสาม มื้อครับ ที่นี่จังเอาปลาลงมาปล่อยครับเป็นปลาดุก เสียวพันธุ์ปลาดุกบิ๊กอุยครับ เขาบอกว่ามันใหญ่เร็วครับ สองสาม เดือนก็สิได้กินพอดีครับ ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถ้าให้น้ำเต็มแล้วก็เอาวัชพืชนี่ตอนนี้เอาแหนแดงกับ จอกครับจอกดอกกุหลาบมาลงครับ วิธียก พายแยงกะตอกตะปูครับแต่ตึงซื่อๆตอกตะปูทั้งไม้ไผ่แล้วก็ตึงดึงให้ตึงๆครับอ้อม ยามอยากเข้าไปกับปลดลงครับ ครับต่อไปก็ สิทาเอาปลามาลงตัดไปตอนเอาปลามาลงเลยครับบาย ครับผมเขาก็ได้ปลามาแล้วครับเป็นปลาดุก ปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุยครับ ตัวละบาทครับ อันนี้สั่งเพิ่นมา สามร้อยตัวครับ เป็นเงินสามร้อยบาท ได้มาแล้วก็สิเอาแช่น้ำไว้ในกระชังบกครับ แช่ไว้จัก สามสิบนาที จั่งสิแกะเพิ่นออกจากถุง ให้อุณหภูมิข้างในกับข้างนอกปรับสภาพให้มันส่ำกันก่อนครับเดี๋ยวปลาช็อกปลาน็อก นี่ครับประมาณนี้ อีกสามสิบนาทีเราก็จั่งสิ แกะปลาออก ลงกระชัง อุณหภูมิน้ำข้างในน่าจะส่ำกันเลยครับสามสิบนาทีกว่าเลยเดี๋ยวเราสิปล่อยเลยเด้อครับ โอเค โอ้ ปลาดุกน้อยสามร้อยตัว ไปเลยบ่ไปเลยบ่ ยังอยู่ครับยังอยู่ ไปแล้วครับสามร้อยตัว อืม ครับสำหรับคลิปเฮ็ดกระชังครับปล่อยปลาดุกครับก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามคนริมโขงด้วยนะครับ สวัสดีครับ